ร้องไห้นะคะ น้ำตาแตกอยู่นะ น้ำตาตกอยู่นะคะ มันก็แวบๆอยู่นะ คือแบบอุ๊ยมันก็เสียดายอ่ะ ซ้อมกันมาหนักด้วยอ่ะ ซ้อมหนักมาก แล้วคือแบบอยู่ดีๆก็คือ กลางคันเลยอย่างเงี้ยค่ะ อีกแค่ แล้วคืออีกแค่สามสี่วันก็คือจะไปฉีดวัคซีนเข็มสองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อจะเตรียมตัวเดินทาง ไปอิตาลี คือมันแบบ มันเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเราก็มองแล้วเราก็นั่งคุยกันกับเมดอะค่ะ คือตอนอยู่โรงอยู่โรงพยาบาลก็คือพักสองคนใช่ไหมคะ เราก็แบบเฮ้ยแกเสียดายว่ะ คือมันก็เสียดายค่ะ คือเรารู้สึกว่า เราน่าจะสู้ได้อะเราแบบน่าจะเล่นสนุกอะค่ะพูดง่ายๆคืออย่างเราก็ซ้อมกันมาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไปเจอกับทีมที่เขาก็ซ้อมมา
อืมอืม
มันต้องสนุกแน่ๆอะคือ อ่ะมันต้องได้ฟาดกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันมันต้องสนุกอะ
ฟาด
<laughs> มันได้ฟาดมันได้ฟาด อย่างที่ทุกคนทราบค่ะว่าทีมเฉพาะกิจทีมเนี้ยค่ะ ชุดอย่างมีพี่พวกหกเซียน ที่เขาอยู่อะค่ะ คือเขาไม่ได้ซ้อมกันเลยเพราะมันเป็นเป็นหลังจากการ
อืม
เอ่อแข่งแข่งลีกใช่ไหมคะ
แข็ง
คือเขาก็ไม่ได้ซ้อมกันเลย แต่เขาก็ยังมีความแบบ ความทุ่มเทความแบบเสียสละตัวเองเพื่อที่จะ มาแข่งในนามทีมชาติ ให้กับคนไทยอย่างเงี้ยค่ะพูดง่ายๆ เพราะว่าที่จริงอ่ะเขาไม่ต้องไปก็ได้ แต่เขาก็ก็เลือกที่จะไปทำหน้าที่แทนแทนพวกน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะแบบพวกพี่หกเซียนเจ็ดเซียนหรือว่าคนอื่นๆก็ตามที่แบบเป็นตัวแทนไปอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าแบบ เขาแบบ ใจแบบจิตใจเขายิ่งใหญ่จริงๆค่ะที่เขายอมเสียสละตัวเองขนาดนั้นหนูว่าเพียงว่าเขาพวกพี่เขาทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ คือเขามีเวลาซ้อมกันแค่สามวันเองค่ะ แล้วคือมาจากคนละจุดกันนะคะ
อืม
แล้วเขาสามารถเล่นได้เป็นทีมขนาดเนี้ย คือ ดีอะค่ะ คือเขาแบบมีความมืออาชีพจริง ๆ ค่ะ เหมือนพี่เขาแบบ มันอยู่ในในสายเลือดเขาแล้วอะคือเขาแบบใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแต่เขาสามารถปรับจูนกันได้ขนาดเนี้ย คือคือดีมากค่ะ
อืม
ก็ส่งกำลังใจให้พวกพี่เขาตลอดค่ะแบบ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่เสียสละแล้วก็แบบยอมแบบอดทนตัวเองเพื่อที่จะเป็นตัวแทนให้ พวกน้องๆค่ะเอ่อฝากถึงพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะชุด พี แอล เองหรือว่าชุดพวกพี่ที่แข่ง วี เอ็น แอล ตอนนี้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็คอยส่งกำลังใจมาให้ตลอดค่ะ แล้วก็อยากให้แบบคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ทั้งชุด พี แอล แล้วก็ชุดพี่ๆเขาไปตลอดนะคะ จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ฝากถึงคนไทยนะคะขออย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกพี่เขาเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายการที่เหนื่อยมากๆ หนูเชื่อว่าเพียวเชื่อว่ากำลังใจจากทุกคนที่ส่งให้เขาอะค่ะ จะทำให้เขามีแรงฮึดแล้วก็มีพลังในการแข่งขันจนจบ